ทุกคนถ้าทุกคนเจอสถานการณ์ที่มันกำลังตึงเครียด มีความทุกข์อยู่นี่คือวิดีโอที่คุณควรที่จะต้องดูนะคะ ทุกอย่างปัญหาต่างๆที่เกิดมาทั้งหมด ว่าอยากจะบอกพวกเราในวันนี้มากๆค่ะ คุณสมควรได้รับทุกๆอย่าง เพราะว่าสิ่งที่คุณเจออยู่มันเกิดจากพลังงานภายในของคุณที่คุณเป็นสิ่งนั้น มันเลยไปดึงดูดค่ะสถานการณ์เหล่านั้นเข้ามา ดังนั้นนะคะ สารจากวิดีโอนี้ที่ครูจะเอามาแบ่งปันพวกเราทุกคน ก็คือว่าสิ่งต่างๆที่คุณต้องได้รับหรือเจอสถานการณ์ณเวลานี้อยู่ มันคู่ควรค่ะ เขาส่งมาต่างๆ เขาส่งสถานการณ์ต่างๆ เพื่อพาพวกเราเข้าไปสู่ next level ค่ะ บทถัดไปของจิตวิญญาณของพวกเรา เพราะว่าถ้ามันง่าย สถานการณ์เหล่านั้น มันทำให้คุณอยู่ในเลเวลเดิม โอเคปะอืม เพราะนั้นบทต่างๆ มันเลยส่งเข้ามาให้กับเราค่ะ เพื่อให้เราก้าวไปสู่ next level ก้าวไปสู่ timeline ที่ step up ที่ไปต่อค่ะทุกคนค่ะ เพื่อจิตเป็นจิตวิญญาณที่ทรงพลังเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่พวกเราต้องทำโดยเฉพาะในคืนนี้เป็น Harvest Super Fullmoon ด้วยความรักนะคะแบบเพิ่งอัดคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ไป ว่าคุณจะเจออะไรบ้าง แต่ในคลิปวิดีโอนี้นี่คือสิ่งที่คุณควรที่จะต้องทำ กลับมานิ่งอยู่กับตัวเอง อะไรที่เป็นปัญหามันส่งมาให้กับคุณแล้ว เพื่อให้คุณไปสู่ next level ค่ะ บทถัดไป โอเคป่ะ ดังนั้นนะคะ นิ่งเงียบอยู่กับตัวเอง กลับไปดูความกลัวที่คุณต้องเผชิญกับปัญหานั้น ว่าอะไรคือความกลัวกับบททดสอบที่มันส่งมาอยู่ ไม่หนีไม่ซ่อนไม่หลบค่ะ ไม่หลบแสง แสงที่มันส่งมาหรือสถานการณ์ที่มันส่งมามันคือแสงทั้งหมด โอเคป่ะ ทุกสิ่งคือแสงที่ส่งมาให้กับคุณกล้าเผชิญน้อมรับและเข้าไปดูความกลัวนั้นความเจ็บปวดนั้นนะคะ และถามมันเข้าไปว่า สิ่งนี้มันช่วยให้ฉันเป็นยังไง สิ่งนี้มันทำให้ฉันกลายเป็นใคร สิ่งนี้มันสร้างบทเรียนให้กับจิตวิญญาณฉันอย่างไรเพื่อเติบโตและไปต่อ ไม่หลบไม่หนีไม่ซ่อนค่ะ เผชิญมันอยู่กับตัวเอง คุยกับตัวเองเยอะๆ โอเคไหม ถ้าคุณเป็นหนี้แล้วไม่มีจ่าย ในวันนี้มีนักเรียนถามมาเยอะมากๆค่ะ ในคอมเมนต์ ใน inbox ของครู ครูเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเรียนถามมาว่าครูทำยังไงในวันที่ไม่มีตังจ่ายอ่ะ แต่เจ้าหนี้มาทวงแล้ว เราก็ตอบกลับไปค่ะว่า ไม่หนีและไม่จ่าย ไม่ใช่ว่าไม่จ่ายตอนนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่มี ทำยังไงได้บ้าง ขยายเวลาได้ไหมนะคะ พูดตรงไปตรงมาค่ะ เพราะฉะนั้นกล้าเผชิญกับทุกๆปัญหา ไหวรู้ว่ามันยากค่ะทุกคน แต่นี่คือบทเรียนของจิตวิญญาณเพื่อพาพวกเราทุกคนก้าวไปสู่ next level บทถัดไป นะคะ อืม และเราต้องทำยังไง ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ กลับมาในคลื่นใหม่ กลับมาปัจจุบัน กลับมาอิ่มเอิบเบิกบาน อะไรที่เป็นหน้าที่ของเราแล้วเราทำให้ดีที่สุดค่ะ ไม่หนีไม่ซ่อน แต่ทำปัจจุบันให้ดี ทำให้ภาชนะอันศักดิ์สิทธิ์นี้หรือคลื่นพลังงานเรานะคะ อยู่ในไวฟ์ที่สูงอิ่มเอิบเบิกบาน flow state love joy peace ค่ะ ทำให้ดีที่สุดใน part ของเรา และเมื่อนั้นคุณทำดีที่สุดใน part ปัจจุบันขณะนี้ แล้ว ผลลัพธ์จะเกิดอะไรขึ้น ปล่อยให้จักรวาลวางใจในจักรวาล ปล่อยให้จักรวาลทำแทนเราไปค่ะ แล้วไหวมั่นใจเมื่อไรที่คุณศิโรราบ ต่อปัญหาต่อเหตุการณ์ทั้งหมด เดี๋ยวเขาจะจัดระเบียบให้กับเราค่ะ ขอให้ตัวเราอยู่ในคลื่นที่สูงอย่างเดียว โอเคไหมกลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างเดียว และนี่แหละค่ะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงคืนนี้ด้วย ดีมากๆ เพื่อเชื่อมต่อตัวเองกลายเป็นแสง กลายเป็นผู้สร้าง ฉันคือผู้สร้างที่ทรงพลังค่ะ ย้ำจิตกับตัวเองแบบนี้ทุกสิ่งที่ส่งมาให้กับเรา นี่คือแสงทั้งหมด เพื่อให้จิตวิญญาณเราเติบโตและไปต่อ โอเคไหม กลับมาอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ ในคืนนี้ กลับมา grounding กอดต้นไม้ เดินสนามหญ้า เดินเยอะๆ รับพลังจันทร์ไหมนะ ตกผลึกถามแล้วก็คุยกับภายในตัวเองเยอะๆ จะช่วยให้พวกเราทุกคนสร้างปาฏิหาริย์ในชีวิตได้จริงๆ และหลุดออกจากลูปนรกปัญหาต่างๆที่ส่งมานะคะ นั่นแหละค่ะ ชีวิตที่มหัศจรรย์เป็นแบบนี้ เพราะนั้นขอย้ำอีกรอบใครยังไม่ได้ลง ยี่สิบเอ็ด วัน สร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิต เพื่อสร้างให้ตัวเองกลายเป็นภาชนะอันศักดิ์สิทธิ์และคู่ควรกับปาฏิหาริย์นะคะ พิมพ์มาในคอมเมนต์ว่าผู้สร้าง ยี่สิบเอ็ด ไว้จับมือ ห้าถึงยี่สิบห้า ตุลาคม ตัวไหวเองก็เจอสถานการณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะจับมือและก้าวไปพร้อมๆกัน ครูมีกระบวนการ ครูมีปัญญาในแต่ละวัน แล้วก็มีมันตรา affirmation ส่งให้พวกเราย้ำจิตและพูดกับตัวเองเพื่อทำให้ตัวเองกลายเป็นแสงจริงๆ โอเคไหม นั่นพิมพ์ผู้สร้าง ยี่สิบเอ็ด เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนมากๆค่ะ นั้นสารจากจักรวาลผ่านคลิปนี้ด้วยความรักจริงๆค่ะ ปะก้าวไปพร้อมๆกันจ้ะทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไหวจะไปเดินที่สวนสาธารณะต้นไม้ เดี๋ยวถ้า อะไรมันขึ้นมาเดี๋ยวจะอัดคลิปส่งมาให้กับพวกเราทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้จริงๆค่ะ